กรี๊ดหนักมากล่าสุดค่ะ We Go Up นะคะ เอา now นะคะทุกคนล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาแล้วสำหรับ MV We Go Up ของน้องๆ Baby Monster ค่ะที่ดูว่ากรี๊ดหนักมากแรปมา 4 คนเลยค่ะทุกคนแล้วก็น้องชิกิต้าของเราแรปค่ะสำหรับเพลงนี้โคตรเดือดซีนอารมณ์ต่อยตีนะคะ เหมือนกับเป็นวงมวย แต่ว่าบางทีมองอีกมุมก็เหมือนกับเป็นเขาดวลแรปกันอะไรแบบนี้เพื่อนๆเรียกได้ว่าปังมากเลิศเกินค่ะคุณนะ CANNY ของเราคือมวยไทยสู่สากลโลกปะคะเนี่ย CANNY คือต่อยมวยจริงซีนแรปคือโคตรสุดเข้าปากเข้าคอมากๆ ต่อยมวยคือหล่อโคตรฟิน แล้วก็มีแบบว่าแต่งเอฟเฟกต์เลือดออกนี้ด้วยนะ น้องชีของเราสมมง CANNY เทควันโดสายดำมากๆเลยจ้า โคตรจะเท่นะคะ แล้วก็หลายๆคนนี่มีการรอจับตามองว่าน้องชิกิต้าเนี่ยจะมีการแรปหรือเปล่า ปรากฏว่ามีค่ะทุกคนเก่งมากๆเลย แล้วก็ใบหน้าคือ น้อง CANNY คือแรปได้ยาวมากชอบมากเป็นอะไรที่หลายๆคนจับตามองการแรปของน้องชิกิต้านะคะ แล้วก็โชว์ต่อยมวย request เองปะคะเนี่ยโคตรเท่เลย ส่วนน้องแพรพริตา oh my god เป็นสาวเวทมนต์โคตรจะเท่ แล้วก็มีไฟประกายสีฟ้าๆด้วยนะ โคตรสับค่ะ มาดามแพรพริตาคือจึ้งมากท่าเดินคือโมเดลตะโกนเรียกได้ว่าเป็น vocal ที่ภาคภูมิใจมากๆเลย น้องแพรคือแบบว่าไปเล่นหนังได้เลยแม่จังหวะแบบตื่นขึ้นมาพึบนะคะ แล้วก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศเหมือนหนีซอมบี้อะไรแบบนั้นเลย พอได้ดู MV นะแอดรู้สึกมันเป็นเหมือนซีรีส์ล่าสุดเลยเพื่อนๆที่นางเอกสามีเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ชิงประธานาธิบดีผัวเพิ่งตายอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นบรรยากาศเหมือนกับหนีซอมบี้ประมาณนั้นเลยนะคะเรียกได้ว่าดีงามหนักมาก เพลงดีแล้วก็ติดหูฉ่ำมากๆค่ะ สวยมากแล้วก็อยู่ในเหมือนกับหนังเวทมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเรียกได้ว่าท่อนเปิดเป็นรุกาอาสานะคะโคตรญี่ปุ่นโคตรเท่เลยต่อด้วยน้อง CANNY บูสุดๆแรปโคตรเดือดต่อยชายแท้ไปเลยหนึ่งกลุ่มต่อด้วยน้องอาฮยอนนะคะ มากระเสียงทรงพลัง vocal จะเต็มนะเสียงสูงยังคงกรี๊ดสูงเฉียดฟ้าเหมือน We Go Up เลยนะคะ แล้วก็น้องโรราซินถอดแว่นโคตรสวย สุดท้ายน้องแพรลุกขึ้นมาบอกว่ากลับมาแล้วจ้ะกูฟื้นมาแล้วจ้ะ We Go Up เด้อประมาณนั้นนะคะ โคตรโท่งค่ะทุกคนทุกคนสามารถไปดู MV กันเถอะเรียกได้ว่ามันดีงามมากๆเลยค่ะคือเด็กๆทุกคนเปล่งประกายมากๆเลยเพื่อนๆสำหรับเพลงนี้นะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเลิศมากเนาะคือเป็นบทที่แตกต่างอย่างลงตัว แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเนี่ยมีการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เลยนะคะว่า We Go Up มันจะเป็นเพลงที่แบบว่าทะยานขึ้นสูง เราอยากจะทะยานขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะคะและแล้วก็สูงจริงค่ะ ขึ้นไปบนตึกกันเลยทีเดียวนะ อารมณ์แบบว่าฉันจะเดินไป ฉันจะไขว่คว้าฉันจะทะเยอทะยานให้สูงกว่าเดิมประมาณนั้นนะแอดรู้สึกว่าเรียกได้ว่ามันมีความเป็น We Go Up หนักมาก และเด็กๆคือเก่งกันมากๆเลยค่ะ น้องโรรานี่ก็เหมือนมือปืนสาวอะไรแบบนี้ เปิดลิฟต์มาคือโคตรสวย น้องอายอนนะคะ ก็โคตรเท่ น้องอาสาก็แบบว่าเป็นยากุซ่าสาวมากๆนะคะ ไม่ผิดจากโปสเตอร์ที่ spoil ออกมาเลยเนาะที่มีการเจาะปากแล้วหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วน้องรุกะก็โคตรฟาดเลยนะคะ เป็นแรปที่ปังสุดๆเลย เปิดมานี่ก็อาสากับรุกะเนาะก็แบบว่าแรปเดือดสุดๆไปเลยนะคะ แล้วรู้สึกว่า mood and tone วันนี้นะคะ มัน เป็นการทำ MV ที่แตกต่างออกไปเลยนะเอ็ดว่าเหมือนหนังแอคชั่นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่ได้มาเดินหรือว่าวิ่งไปด้วยกัน หมายถึงว่าส่วนน้อยเนี่ยนะ ใน MV นี่คือแบบซีนใครซีนมันเลยแม่ ยังกับหนังแบบแอคชั่นอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าปังมากชอบมากค่ะ ทุกคนดูสากลดูมี skill ที่ได้โชว์ความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะ เพราะว่าเด็กๆนี่ก็มีการสัมภาษณ์ว่าสนุกมากๆนะคะ กับการทำ MV อันนี้ ดังนั้นเนี่ยดีงามมากๆเลยทุกคนค่ะล่าสุดนะคะน้องๆเบมอนปล่อยออกมาแล้วจ้าสำหรับ We Go Up อย่างไรก็ฝากทุกคนเข้าไป support น้องๆเบมอนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีรูปภาพของน้องๆเบมอน MV Shot เป็นรูปภาพสวยๆเปิดเผยออกมาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ part จบนี่เป็นอะไรที่เลิศมากๆเนาะเด็กๆก็เดินมาด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าขึ้นไปสู่บนตึกด้วยกันนะคะมาสมกับ We Go Up จริงๆ ที่น้องๆเนี่ยจะโบยบินไปอย่างสูงเฉียดฟ้ากันเลยค่ะ ไม่ผิดหวังเลยสำหรับเพลงล่าสุดของน้องๆนะคะ We Go Up ค่ะ เก่งมากๆ ฝากเข้าไปชมน้องๆกันเยอะๆ แล้วก็ร่วมสนับสนุน stream เพลงให้กับน้องๆกันเยอะๆนะคะแม่ๆ ทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็มีซีนของตัวเอง ชอบมากค่ะ สามารถเดบิวต์เป็นนักแสดงสาวกันได้เหรอแล้วก็คอนเซปต์แบบว่าเป็นนักฆ่างี้ปะรุกะก็แบบนินจาสาวอาสาซามูไรเวอร์น้องแพรมีพลังคุมภัยพิบัติ ช่วงนี้นะคะซีรีส์ Netflix ก็จะแบบว่ายักษ์จีนี่เนาะอยู่ในทะเลทรายอะไรแบบนี้ มันเป็นในแนวนั้นนะคะ มีตาสีฟ้า มีพลังอำนาจอาฮยอนมือวางระเบิด โรรามือ sniper นะคะ ยิงปังๆไปเลย แล้วก็น้อง CANNY นักมวยสาวไทยที่โคตรเท่โคตรโซต่อยชายแท้หนึ่งกลุ่มเรียกได้ว่าเลิศมากๆค่ะ